ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชม รถขุด โกมัตสุนะครับ นี่นะครับ GC 200 รุ่น 8 M0 นะครับ เจอดินเหนียวนะครับ เป็นงานขุดสระนะครับนี่ ขุดสระใหม่ครับโอ้โหฝีมือขั้นเทพนะครับ นี่ประสบการณ์30 กว่าปีนะพี่น้อง เป็นงาน คนขับนี่คือเหมานะครับเป็นขับเหมานะครับเหมาสระนะครับ คือ ลูกละพันนะครับ ค่าจ้างคนขับนะครับนี่ได้ทำการสอบถามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ อยู่ทีมงานนี้มา30 กว่าปีแล้วครับ ฝีมือนี่สุดยอดครับ ระดับปรมาจารย์นะครับ นิ่มมากนะครับขนาดบุกี้รวมๆนี่ขับจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงบุกี้นะครับ นี่เป็นมุมสุดท้ายแล้วนะครับนี่เป็นการเก็บมุมนะครับ มุมสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายท้ายสุดเลยครับ ก็เมื่อวานยังขุดอยู่มุมนี้อยู่เลยนะครับนี่มุมตรงนี้นะครับ มุมที่หนึ่งนะครับ ผมก็ย้ายรถมาลงอยู่ข้างๆนะครับนี่อยู่ตรงนี้เองครับนี่ ก็ได้เดินมาชมนะครับ เดินมาดูแล้วก็เดินมาถ่ายให้พี่น้อง FC ชาว YouTube ให้ได้ชมกันนะครับ ถึงการทำงานของ เจ้า โกมัตสุครับ ดินก็เหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ดินก็จะเอาเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ มีน้ำออกนะครับ มีน้ำออกนี่ นี่เป็นมุมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาชมการเก็บมุมนะครับ นี่ครับโยนดินอัดมุมเลยนะครับ การโยนดินนะครับโยนดินถอยหลังนะครับ อัดมุมนะครับ รถคันนี้นี่6 ปีแล้วนะครับ อายุอานาม ก็ยัง ไวอยู่นะครับ ดูความไวครับ อายุอานามก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ แต่ความไวนี่สุดยอดครับ ฝีมือครับ ฝีมือมากครับ เอามาชมการเก็บมุมนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเคาะปุ้งกีเลยนะครับ ภายในก็สะอาดมากครับ เข้าไปดูแล้วครับ ลองขับแล้วครับ ดูแล้ว คนขับนี่ดูแลรักษารถดีมากครับ ช่วงเก็บมุมก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ มุมสุดท้ายนะครับ ดูครับนิ่งมากครับ ติดปีกข้างเดียวนะครับ เป็นการติดปีกข้างเดียวครับ ขุดสระนะครับ ก็บ่อนี้เป็นลูกสุดท้ายนะครับ ลูกสุดท้ายของฤดูการ ขุด สระนะครับ ขุดสระ ของแกนะครับ ก็ ขุดได้มา หลายบ่อแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอชุมพวงครับ จังหวัดโคราชนะครับ หรือว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นบ่อลูกสุดท้ายนะครับ ก็จะไปขุด เห็นบอกว่าจะไปขุดคลองต่อนะครับ ไปลอกคลองนะครับ ลอกคลองก็ต้องถอด ปีกออกนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูครับ เก็บมุมครับ นี่ครับ นิ่งมากครับ โอ้ สุดยอดจริงๆครับ อาจารย์ยังไงก็เป็นอาจารย์ครับ ฝีมือครับ ก็น่าจะไม่ถึง ชั่วโมงนะครับ น่าจะเสร็จนะครับ ยังไม่ได้เก็บหลังคันนะครับ นี่เก็บหลังคันด้วย นี่ครับ เป็นการรีดครับ นี่ครับ รีดเก็บ เรียบร้อยครับ สุดยอดจริงๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องเอิด สายจก รถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ